สวัสดีค่ะอยู่ช่องมะเฟืองไทยแลนด์วันนี้ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเรามาทำอะไรกัน ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิด สิบเก้า อยู่นะคะ เราก็อยู่บ้านเนาะ เดี๋ยวเราจะมาคิดทรงผมสวยๆนะคะ เออเป็นทรงผมที่มะเฟืองชอบทำดีกว่าเนาะ เออ เราก็จะมีอยู่สามทรงผมนั่นเองนะคะ ทรงแรกของเราคือทรงอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แน่นอนนะคะว่าทรงที่หนึ่งคือทรงนี้นี่เองนะคะ คือการมัดอย่างนี้นะ แล้วก็เออมัดแค่ข้างเดียวไว้ด้านข้างนี้นะคะ อันนี้ใช้ที่มัดผมมัด อ่า อย่างนี้นะคะ นั้นเดี๋ยวเราจะมาดูทรงนี้กันเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ อย่างที่เราบอกไปนะคะ เราจะทำทรงนี้ อุปกรณ์ของเราก็มีแค่หวีกับยางนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นที่มัดผมแบบนี้ก็ได้มาค่ะ นั้นเดี๋ยวเรามาทำกันเลย ทรงที่หนึ่งของเรานะคะ อย่างแรกคือตอนแรกผมเราจะแสกกลางใช่ไหมทุกคน แล้วเราก็จะแบ่งผมจากฝั่งนี้เนี่ยมาอยู่ฝั่งนี้นะ อ่า อย่างนี้แบ่งผมมา นี่นะคะ แบ่งมาให้เรียบร้อยนะคะ ให้มันเหลือประมาณครึ่งประมาณนี้นะคะ แล้วแต่คนเลยนะคะว่าผมเรามีเท่าไหร่เราอยากจะแบ่งเท่าไหร่นะคะ คนไหนที่อยากเอาให้มันไว้อยู่หลังๆอะไรอย่างนี้แล้วก็เบียดไปด้านหลัง แต่ว่าเฟื่องอยากให้มันอยู่ด้านหน้าหน่อยเนาะ ก็ไว้ฝั่งนี้นะคะ อะไรประมาณนี้ อ่า แล้วเราก็มัดก่อนนะคะ อันนี้มะเฟืองจะใช้เป็นที่มัดผมนะคะ ทุกคน ค่อยๆมัดนะคะ ทุกคน มัดอย่างนี้นะคะ มัดให้เรารู้สึกว่าแน่น จะได้ไม่ต้องเจ็บหัวนะคะ ไม่ต้องมัดเยอะ อ่า แล้วก็ดึงให้มันตึงหน่อย อ่า อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนอาจจะแบบ มันอาจจะยุ่งแล้วก็ค่อยๆเอาหวีเนี่ยเสยเก็บนะคะ แล้วก็หวีตกแต่งนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะทุกคน อ่า แล้วก็หวี จนกว่าเราจะพอใจนะคะ หวีเท่าที่ที่เราจะพอใจ แล้วเราก็จะได้ทรงผมนี้มาแล้วค่ะทุกคน อ่า นี่ก็แบบเป็นการทำง่ายๆอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน อันนี้คือทรงที่ชิลที่สุดแล้ว เหนื่อยน้อยที่สุดแล้วสำหรับมะเฟืองนะ เพราะว่าแค่มัด แต่ว่ามะเฟืองอาจจะมีปัญหากับการแบ่งผมค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ก็เลยแบ่งทิ้งไว้ อ่า อย่างนี้นะคะ นั่นก็คือทรงที่หนึ่งนั่นเอง เราจะไม่รอช้านะคะ ไปต่อกันที่ทรงที่สองค่ะ ทรงที่สองนะคะ เนื่องจากเป็นการถักเปีย เราก็เลยจะมาถักสดๆเลย แล้วก็จะมาดูกัน ทรงที่สองนะคะ คือถักเปียครึ่งหัวนะคะ คือแบบไม่ได้ครึ่ง แต่ว่าแบบอยู่ประมาณบนบนหัวนะคะ อ่า นั่นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อย่างแรกเราก็ถักเปียก่อนนะคะ ทุกคน อ่า มาดูกัน การถักเปียของเราก็เหมือนถักเปียก้างปลา ถักเปียอะไรอย่างนี้ทั่วไปนะคะ โน้มมาฝั่งนี้หน่อย แล้วก็ค่อยๆเก็บไปค่ะทุกคน เก็บไปอย่างนี้ นี่อย่างนี้นะคะทุกคน เราอยากจะได้เหลือผมประมาณเท่าไหร่แล้วก็ แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะทุกคน ต้องดึงให้ตึงๆหน่อยเนาะ อ่า อะไรประมาณนี้ สำหรับมะเฟืองก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อ่าสำหรับมะเฟืองก็จะประมาณนี้นะคะงั้นเดี๋ยวเราจะถักอีกข้างแล้วก็ให้ทุกคนดูพร้อมกันเลยนะคะ ทุกคนก็ถักเสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะได้อีกหนึ่งทรงนะคะ สวยๆเลยนะ อันนี้คืออีกทรงที่มะเฟืองเนี่ยชอบทำมากๆเลยนะคะ อ่าโอเคเป็นไงบ้างคะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ทรงที่สามกันเลยนะคะทุกคนค่ะ ต่อไปจะเป็นทรงที่สามนะคะ ทรงที่สามเนี่ยคือการที่เราถักเปียครึ่งหัวนะคะ แล้วก็มัด อ่าเหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยนะคะ มานั่นเดี๋ยวเราจะมาถักเปียของทรงที่สามกันเลย จะถักเยอะกว่าทรงเมื่อกี้นี้นะคะ คือถักให้แบบเก็บตรง เก็บตรงที่แบบอยู่บนหูไปเลยนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน ก็เป็นอีกทรงเหมือนกันที่แบบมะเฟืองชอบทำเพราะว่ามันอากาศร้อนอะไรอย่างนี้เราก็เลยทำ ถ้าจะปล่อยก็ได้ก็สวยเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน เราสามารถเลือกทรงได้หลายทรงได้หลายแนว อ่า อันนี้ก็จะเหมือนแบบ ถัก เหมือนกับอันที่เราถัก ตอนเมื่อกี้นี้เลยนะคะ นั้นเดี๋ยวถักเสร็จแล้วมะเฟืองจะให้ดูเลยนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ ก็ได้แล้วหนึ่งข้าง อ่า คือทรงเนี้ยตามจริงแล้วเนี่ยมันจะปล่อยก็ได้มัดก็ได้นะคะ ทุกคน มันก็จะได้หลายทรงเลยเนาะแต่ละทรง ทรงที่สองของเราเมื่อกี้นี้ก็สามารถสามารถมัดได้ก็จะสวยเหมือนกัน อ่า ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะว่าจะทำทรงไหน อันนี้ก็เป็นทรงที่มะเฟืองมักจะทำนะ ทรงนี้ถ้ามะเฟืองทำส่วนใหญ่มะเฟืองจะมัดไงคะทุกคนไม่ได้ปล่อย ก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทรงที่ มะเฟืองก็ชอบทำเหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็ทรงนี้มันจะมีข้อดีสูงนะคะทุกคนเพราะว่ามันต้องมัดไง ทำให้มัดเนี่ยมันก็จะทำให้ร้อนน้อยลง เพราะทรงอื่นเราอาจจะปล่อยนะคะ เพราะว่าประเทศไทยก็ร้อนมากร้อนมามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ คือทรงนี้เนื่องจากมะเฟืองเป็นคนผมน้อยนะคะ เวลาทำทรงนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้ ผมที่เหลือเนี่ยดูน้อย เออมะเฟืองก็เลยมัดดีกว่าอะไรอย่างนี้ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยมะเฟืองเก็บผมเยอะนะคะทุกคน มันก็จะได้หายร้อนด้วยเนาะ เพราะว่าประเทศไทยเราก็โคตรร้อนเลยค่ะทุกคน มามามา เดี๋ยวเราจะ มามัดกันดีกว่านะคะทุกคน หลังจากที่เราถักเปียเสร็จกันแล้วนะคะทุกคน เราก็ หายางมัดผมสีดำมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวมะเฟืองจะใช้เป็นแบบนี้แทนเนาะ มัดนะคะ นี่อ่ะตรงนี้อาจจะถักยุ่งๆหน่อยนะคะ มัดจะแบบอย่างนี้ก็ได้นะคะ มัดไม่ไม่มัดสูง แต่ว่ามะเฟืองจะมัดสูงก็แล้วกัน โอเค แล้วเราก็มัดนะคะ มัดแค่พอแน่นพอเดี๋ยวจะเจ็บหัวนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาตกแต่งเอาตรงไรผมของเราเนี่ยค่ะ ออกมาหน่อย อ่า ให้ดูมีอะไรหน่อยเนาะ ไรผมออกมาหน่อยอะไรประมาณตรงนี้ เอาออกมาให้หมดนะคะ ไรผมที่มันสั้นๆ เก็บไม่ได้นะคะ นี่ ปึ๊บ นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทรงที่แบบมะเฟืองทำบ่อยเหมือนกัน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะร้อนน้อยนะคะ เพราะว่ามันมัดอย่างนี้ อืม ดีไหมคะทุกคน แล้วก็มีหลายทรงให้เลือกทำเลยนะอยู่บ้านแบบ แล้วก็แบบอยู่บ้านแล้วก็ถ่ายรูปเล่นอยู่บ้าน หรือว่าเราก็แค่แบบแต่งตัวสวยๆส่องตัวเองหน้ากระจกก็ภูมิใจแล้วอะไรอย่างนี้ <laughs> ใช่ไหมคะทุกคน ก็เดี๋ยวมะเฟืองจะจบท้ายด้วยทรงผมทรงนี้เลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าแบบไหนๆก็ทำเสร็จแล้วแล้วก็ร้อนมากร้อนมาจริงๆนะคะ ก็คลิปนี้เนี่ยก็เป็นการแนะนำทรงผมนะคะ แบบพอหมดช่วงโควิดแล้วเราค่อยทำทรงผมไปเที่ยวนะคะ เดี๋ยวมะเฟืองก็จะกลับไปคิดก่อนเนาะว่าถ้าหมดโควิดแล้วเนี่ยเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยเราจะทำทรงผมทรงไหนดี ทรงที่หนึ่งทรงที่สองหรือทรงที่สามดีนะคะมะเฟืองก็จะเก็บไปคิดค่ะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ ทุกคน ก็ถ้าออกไปข้างนอกก็หลีกเลี่ยงที่จะอยู่ในพื้นที่แออัดค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอตัวลาไปกับทรงผมหายร้อนนิดนิดนิดหน่อยๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้ปล่อยผมมัดผมค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะทุกคน ตอนตอนนี้ยังเป็นช่วงโควิด สิบเก้า อยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย